โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันตีเพื่อนมันเจ็บไหม
โอ้โห ไม่เจ็บไม่เจ็บ
<laughs>
กูว่ามีคนตายแล้วแหละ
Yeah, bot
ちょっと待って、ちょっと待って。
Bottles น้ำหนักละศูนย์ ถ้าหล่นกูให้ห้าล้าน
มึงกระโดดมึงกล้ากระโดดไหม
อะดึงอะดึงอะดึงโห อะดึง ห้าสิบบาทกับสี่สิบแปดบาทเองหรอก
Who are you?
สวัสดี
มึงพูด มึงใคร
ปีโป้
อมเราไหม
ไม่แอบอะไรเนี่ย ถอย เออ เฮ้ยมันโมโหโมโหโมโหกู เบอย่าทำร้ายเรานะ
มีไว้ทำไมวะเนี่ย
ดูดูดู ดูดู ตึงตึงตึง
だって僕は本気だから。
โอ้ยโอ้ยโอ้ย คิงเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย กุญแจ อะไร อะไร เพื่อนกูไม่ใช่มนุษย์
แถวนี้เลยวะ อะไรอ่ะ
มันคือตัวอะไรอ่ะ มันทำไม่ได้อ่ะ
อยากสร้างเช่นกัน
เฮ้ยลูบหัวได้
Damn, that's so cute.
เฮ้ย baby
Bro bro มันโกรธมันโกรธมัน
baby
โกรธ
baby no baby no what are you doing no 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 I don't I don't
อย่า ทำมันทำ มันทำไม ถอยถอยไปถอยไปถอยไป
ฮะ
ทิ้งก็ไม่ได้อ่ะทิ้งกูทิ้งไม่ได้กูทิ้งไม่ได้
ว่ามึงทิ้งหน้ากากเถอะ
ทิ้งไม่ได้โดนทิ้งไม่ได้
งั้นก็รีบ
ทิ้ง
ฆ่า
ขึ้นยาน
ไม่ได้
กู
เถอะรีบขึ้นยาน
งั้นก็
อ่าอ่ารีบขึ้นยานขึ้นขึ้นเอ้ยอย่า อย่าทำอย่างนี้ฆ่ากูฆ่ากูฆ่ากูเดี๋ยวนี้ฆ่ากู
อันตรายวะ มึงอย่านะ
และนี่ก็คือสิบอันดับฉากทรยศ ไอ้บูบมึงทำนี้ทำไมวะ
จะมันโดนเราได้ไงอ่ะ
อยากให้กูอยากเห็นกูไปเก็บศพเปิดไมค์มาบอกกู
เก็บของ
มันจะได้ทุกอย่างหรือจะสูญเสียทุกอย่าง
ทำแบบนี้
ดิโอดิโอฆ่าดิโอตายโอ้
ได้ไงฮะ
เจียววันเดอร์คุณเตะ
เฮ้ยบินหูพระเจ้าจีซัส
ไอ้เชยทากอซิล่า
เฮ้ยดูข้างบนดิดูข้างบนดิ
จีซัส
บินโคตรบ้าเลย ไอ้เหี้ยเซิร์ฟมันมีแต่อะไรไม่รู้